สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก 16-30 กันยายน 2566 เรามาดูกันนะคะว่าชาวพิจิกค่ะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวพิจิกอยู่ในตำแหน่งมหาจักรนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหาจักรด้วย แล้วก็ อยู่ในตำแหน่งลาภะด้วยนะคะ ชาวพิจิก ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคิดอยากจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โอกาสมานะคะ โอกาสมา ทีนี้เรามาดูค่ะ ในเรื่องราวของความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันสั้นๆของชาวพิจิก คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวช่วงนี้มีสภาวะความเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมนะคะ คู่รักครอบครัว ระวังความเครียด ระวังปัญหาที่คนอื่นมาสร้างให้นะคะ มีเรื่องที่คุณต้องเร่งแก้ไขเร่งเคลียร์ ยกตัวอย่างงานนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบด้านของครอบครัวชาวพิจิกนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าชาวพิจิกช่วงนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้น ทำธุรกิจนะคะ นอกเหนือจากงานประจำนะคะ ธุรกิจตรงนี้นะคะ แรกเริ่มเดิมที มันอาจจะ ก่อร่างสร้างตัวหรือเริ่มต้นแบบ มีติดขัดบ้าง มีติดอุปสรรคบ้างนะคะ มีเรื่องของปัญหาที่คุณต้อง แก้ไขต้องเคลียร์หรือมีอะไรที่ว่ามันไม่เข้าที่เข้าทาง แต่เรามองว่าด้วยความมุ่งมั่นด้วยใจของคุณชาวพิจิกนะคะ สู้ค่ะนะคะ เรามองว่าคุณสู้ตรงนี้จะเกิดผลจะเกิดความสำเร็จนะคะ ใครที่ รอคอยนะคะ เรามองว่าใครที่รอคอยเนี่ย รอคอยในเรื่องของการที่จะไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่ นะคะ ก็เชื่อได้ว่าเร็ววันนี้แหละนะคะ เร็ววันนี้คุณจะต้องเตรียมความพร้อมละในเรื่องของการไปสัมภาษณ์งานที่ใหม่สำหรับคนที่ออกงานนะคะ ส่วนท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวดีนะคะ รอคอยข่าวดีในเรื่องของงานที่ใหม่ ก็อาจจะมีโอกาสได้ข่าวดีแล้วค่ะนะคะ ได้ข่าวดีแล้วที่คุณไปสัมภาษณ์งานมา เป็นตำแหน่งที่ก็น่าจะท้าทายความสามารถของคุณพอสมควรนะคะ เป็นตำแหน่งงานครอบครัวของชาวพิจิกค่ะนะคะ ช่วงนี้ มี เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ นอกเหนือจากการเริ่มลุยงานนะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่า คุณอาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างนะคะ โชคจาก คนใกล้ตัวได้นะคะ คนใกล้ตัวนะคะ หรือใครก็ได้ที่ เรียกว่า เรียกว่ามีเรื่องของ 1 อาจจะเป็นเรื่องของโชคขอความช่วยเหลือหรือโชคในลักษณะการยื่นเรื่องนะคะยื่นเรื่องเกี่ยวกับ การกู้ยืมอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะใครที่มีเรื่องของการกู้ยืมต่างๆนานาก็จะผ่านด้วยดีนะคะของชาวพิจิกส่วน ภายในครอบครัวนะคะบางครั้งบางคราวค่ะ ก็เรียกว่า มีเรื่องของบริวารนะคะมีเรื่องของบริวารที่บางที่นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะต้องระวังบริวารญาติพี่น้องตรงนี้นะคะ เด่นๆเลยก็คือชาวพิจิกก็ถ้าใครมีลูกหนี้ ระวังในเรื่องของลูกหนี้ด้วยนะคะลูกหนี้อาจจะ เคี่ยวสักหน่อยเหนียวหนี้สักหน่อยอารมณ์ประมาณแบบนั้นพิจิกค่ะนะคะเด่นก็คืออีกหนึ่งเรื่องคือการอยากจะทำบ้านนะคะการอยากจะปรับปรุงบ้านนะคะการอยากจะ ต่อเติมบ้านนะคะตรงนี้บางท่านค่ะนะคะบางท่านเนี่ยออกงานมานะคะก็ เรียกว่า อยากจะเอาบ้านของตัวเองมาเปิดทำการค้าการขายนั่นคือโอกาสของคุณอีกหนึ่งทางนะคะของชาวพิจิก ส่วน นอกเหนือจากเรื่องของบ้านมีอะไรอีกบ้าง ปัญหา ได้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีปัญหาใครสักอย่างใครสักคนหนึ่งที่มาสร้างปัญหาให้นะคะแต่เราก็มองว่าปัญหาตรงนั้นคุณก็สามารถเคลียร์สามารถแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะให้มันผ่านพ้นแต่ก็ไม่ได้หมายว่าโอ้โหผ่านพ้นในลักษณะที่ราบรื่นซะทีเดียวทุกอย่างเลยค่ะต้องมาจากการช่วงชิงต้องทุกอย่างต้องมาจากการลุยการสู้การเคลียร์ด้วยประสบการณ์ของคุณเคลียร์ด้วยความสามารถของคุณนะคะ โอกาสดีในเรื่องของโชคมาด้วยตอบไปแล้วนะคะโอกาสดีในเรื่องของโชคถ้าใครที่ เรียกว่าอยากจะเสี่ยงโชคอ่ะอันนั้นก็มองเห็นว่ามีโอกาสด้วยในเรื่องของโชคแต่โชคของคุณเลยค่ะนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือคนที่รองาน ในองค์กรบางท่าน มีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะมีเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยมีเรื่องของผู้ใหญ่ส่งแอบช่วยเหลือด้วยนะคะตรงนี้ก็คือได้ดวงอุปถัมภ์นั่นแหละนะคะตรงนี้โอเคส่วน ความรักสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นค่ะนะคะเรามาดูคนที่มีประเด็นคนที่มีประเด็นบางท่านนะคะบางท่านกำลัง มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องราวของความไม่เข้าใจกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะคนที่อยู่กินกันนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ต้องประคับประคองความรักดีๆนะคะหนักเอาเบาสู้ค่ะนะคะเราก็เชื่อว่าคุณชาวพิจิกคุณก็รู้สึกว่าคุณจะหนักเอาเบาสู้แหละพยายามอดทนนะคะเราบอกว่าคุณใช้ความพยายามอดทนที่ ช่วงนี้ มันต้องผ่านพ้นไปให้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่มีความอดทนไม่ไหว คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาปัญหามันน่าจะมากเพียงพอแล้วนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่า เรียกว่าอย่างไรดีเรียกว่าเป็นการตัดสินใจของคุณโดยปริยายก็ได้ว่า ถ้าปัญหามันหนักขนาดนี้นะคะเราคุยกันไม่ลงตัวเราคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันน่าจะอยู่ในลักษณะที่ว่าต่างคนต่างอยู่ก่อนไหมอารมณ์ประมาณแบบนี้นะคะ หรือในเคสบางเคสค่ะ ในเคสบางเคสเนี่ย คุณจะรู้สึกได้อะว่าเขามีการไปพัวพันกับคนอื่นนะคะการไปพัวพันกับคนอื่นก็หมายถึงว่าต้องมีส่วนเกินเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วล่ะนะคะตรงนี้คุณก็จะตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ไหวละคุณไม่ยอมนะคะเรามองว่าคุณไม่ยอมด้วยศักดิ์ศรีของคุณก็แล้วแต่คุณไม่ยอมนะคะคุณไม่ยอมให้มีเรื่องราวแบบนี้เกิดในความสัมพันธ์แน่นอนก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นการตัดสินใจที่จะ ปล่อยนะคะคือยุติในความสัมพันธ์ได้นะคะปล่อยแล้วก็ยุติเพราะว่าตัวเองก็รู้สึกได้ว่าตัวเองก็ยื้อมานานแล้วนะคะเป็นไทยดีกว่า นะคะหลุดพ้นปัญหาวุ่นวายดีกว่านะคะนี่คือตัวตนของชาวพิจิก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนคนนั้นของชาวพิจิกค่ะคู่กรณีของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้าง ความรักอาจจะไม่ได้ตรงบางท่านก็ต้องขออภัยนะคะ เขาคนนั้นของพิจิกค่ะ โอ้ คุณกับเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยไหม นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า เขามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยคาดหวังกับคุณแล้วมันเป็นไม่ได้เป็นไปดังหวังหรือเปล่านะคะตรงนี้มันมีเรื่องของการคาดหวังซึ่งกันและกันบางสิ่งบางอย่าง แต่อะไรใดๆแล้วเขาก็มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะในความสัมพันธ์กับคุณกับเขาเนี่ยมันก็เลยเป็นการถดถอยไหมเป็นการจืดจางในความสัมพันธ์ไหมการจืดจางในความสัมพันธ์ก็คือจุดเริ่มต้นนี่แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มมีปฏิสัมพันธ์หรือเริ่มไปคุยกับคุณคนนี้ที่เขาปกปิดปิดบังคุณนะคะ มีความชอบพอใครใหม่ๆไหมเข้ามาในชีวิตนี่คือการที่เขาสื่อออกมาให้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกได้ว่าเขาเหนื่อยเขา เรียกว่า เหนื่อยอดทนดีกว่าเหนื่อยอดทนแล้วก็ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยนั่นคือส่วนหนึ่งนะคะการไม่เป็นตัวของตัวเองการที่ไม่ได้เป็นไปดังหวัง การที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะมันก็เลยเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นมาการที่เขาไปมีคนนู้นคนนี้คุยนะคะก็อาจจะหมายถึงว่ามีอะไรที่มันเข้าใจกันได้ดีก็ได้นั่นคือสาเหตุนะคะและตอนนี้นะคะการที่เขาคิดว่า ไปคุยกับคนอื่นได้ดีนั้นน่ะเขาคาดหวังเลยนะคะเขาคาดหวังว่าระหว่างเขากับคนอื่นมันน่าจะมีโอกาสนะคะมีโอกาสในความสำเร็จบ้างมีโอกาสในเรื่องของความราบรื่นในเรื่องของความรักบ้างนะคะ ส่วนในกรณีบางท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นเพราะแค่ว่าอารมณ์ของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาก็แค่ พึงพอใจกับคุณเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าจะให้ความชัดเจนกับคุณอ่ะค่อนข้างจะยากเพราะว่ามีอุปสรรคเพราะเขามีตัวจริงเสียงจริงนะคะตอนนี้เขาฟ้องขึ้นมาให้แบบนี้นะ ส่วนในกรณีว่าต่อให้คุณเป็นตัวจริงเสียงจริงยังไงก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ที่เขารู้สึกได้ว่าเขาต้องการไปคุยกับคนอื่น นะเราก็มองว่าในหลายๆท่านเขาเลือกที่จะตัดจบเลยนะคะหรือ การที่เขาไปคุยกับคนอื่นอยู่นั้นน่ะแล้วอยู่ดีคุณกับเขามีปัญหาบาดหมางกันทะเลาะกันหรือคุยกันไม่ลงตัวเขาเลือกตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใจของเขาไปแบ่งให้กับคนอื่นเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ โอเค มาดูความในใจของชาวพิจิกกันค่ะ สื่ออะไรถึงเขาบ้างลัคนาก็ดูได้ราศีก็ดูได้คุณเลือกดูว่าลัคนาดูแล้วตรงหรือราศีดูแล้วตรงนะคะแล้วก็ตำแหน่งความรักก็อาจจะสลับตำแหน่งกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำเขาฟ้องมาว่าคุณเริ่มชัดเจนกับตัวเองแล้วนะว่าการกลับมาอยู่กับตัวเองเนี่ยมันคือความสุขที่ดีที่สุดนะคะดีกว่าเสียเวลา นะคะเสียเวลาแล้วคุณรู้ได้นี่ว่าสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาจากเขาเนี่ยมันบ่งบอกได้อยู่แล้วอะค่ะว่า ไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรมากมายเพราะว่าคนของคุณนั้นน่ะ เป็นคนค่อนข้างสังคมไหมเป็นคนที่มีกิ๊กกักเยอะหรือเปล่าเป็นคนที่มีคนรอบตัว ที่เขาไป เจรจาพาทีหรือเปล่าหรือแน่นอนอยู่แล้วคนของคุณมีคนอื่นนะคะตรงนี้ นี่คือความในใจว่า รอมาตั้งนานแล้วนี่ไม่เห็นได้รับความชัดเจนสักทีเลยนะคะมันไร้วี่แวว สู้ สู้กลับมาให้ความสุขกับตัวเองดีกว่าสู้กลับมารักตัวเองดีกว่า ตัวเองในเมื่อกับเขามันไม่มีอะไรที่มองเห็นอนาคตเรายังมีโอกาสนะคะยังมีโอกาสทางเลือกใหม่ นะคุณก็คาดหวังว่าวันข้างหน้าคุณก็อาจจะอยากจะมีรักที่มีความสุขกับเขาบ้างรักที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะไม่ใช่รักอยู่บนพื้นฐานของกักกักความสัมพันธ์ยิ่งใครก็ตามที่ไปรับรู้ว่าเขามีส่วนเกินเข้ามาแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้อยู่แล้วนะคะความสัมพันธ์ที่จะเอายังไงก็ไม่เอากักคนนู้นกักคนนี้กักตัวเองด้วยนะคะคุณก็ต้องการมีทางเลือกใหม่ของคุณเช่นกันค่ะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณที่คุณคาดหวังในอนาคตนะคะ หรือต่อให้คุณคาดหวังกับเขาก็ตามทีเถอะเราก็มองว่าคุณน่ะ สิ่งที่ใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังตอนนี้มันเริ่มไร้วี่แววแล้ว มาดูความในใจของเขาค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ไม่มีเยื่อใยเลยอะ นั่นคือสาเหตุจากการที่คุณไม่เข้าใจกันไหม สาเหตุจากการที่คุณทะเลาะกันกับเขาไหมพอทะเลาะแล้วเขาไม่ยอมความค่ะนะคะเราก็มองว่าเขาไม่ยอมความอยู่แล้วเขาดึงดันอยู่แล้วอะนะคะเขาดึงดันที่จะ ทำเพื่อเป้าหมายของเขาดีกว่านะคะเพราะเรามองว่าเขาก็มีอะไรที่มันเสีย มีอะไรที่ คุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปดังที่เขาหวังนะคะดึงดันตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงเป็นการตัดจบกับคุณจริงๆ ไปชัดเจนกับคนที่เขาปกปิดปิดบังจริงๆมันคือการเปลี่ยนแปลงนะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อาจจะกลายเป็นการห่างเหินในอนาคตจริงๆนะคะส่วนบางท่านที่กรณีที่ว่า ตั้งแต่แรกที่บอกว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่าตัดจบเนี่ยเราก็มองว่าการตัดจบของเขาเที่ยวนี้นะคะเป็นการตัดจบโดย เรียกว่า ไม่ต้องมานั่งคิดมากไม่ต้องมานั่งคิดเยอะจบก็คือจบนะคะอารมณ์ของเขาจะประมาณนี้นะคะคือเป็นการตัดสินใจที่ออกจะ วู่วามหรือไม่วู่วามก็ตามแต่เป็นการตัดสินใจโดยการตั้งใจกระทำนะคะเป็นการตั้งใจกระทำนี่คือสิ่งที่ในใจที่เขาสื่อออกมาว่าอ่ะเขาไม่ทนอ่ะก็เขาไม่เอาแล้วอารมณ์จะประมาณนี้เลยนะคะในเมื่อความสัมพันธ์คุณกับเขามันไม่ดีและเขาก็ตอนนี้มีคนอื่นด้วยนะคะเขาก็น่าจะไปเริ่มชัดเจนกับคนอื่นได้เต็มที่นะคะ จากแรกเริ่มกักกักอ้าวกลายเป็นว่ามีปัญหากับคุณแล้วเนี่ย ความชัดเจนมันก็เลยไปให้ค่านะคะให้ค่าอีกฝั่งหนึ่งมากกว่า มาดูแนวโน้มค่ะ แนวโน้มนะคะ พิจิกเป็นอย่างไร ไม่เป็นไร กลับมารักตัวเองตัวเองยังมีความรู้สึกว่า เรื่อง ถ้าความรักมันไม่ดีเราต้องตัดจบให้ได้ก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมมานั่งจมปลักอ่ะไม่ยอมมานั่งคิดมากไม่ต้องมานั่งคิดไม่อยากจะมานั่งคิดมากคิดเยอะนะคะเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปวันข้างหน้าชีวิตของคุณก็เริ่มอยู่ได้เองนั่นคือแนวโน้มของคุณจริงๆคือการจบกันจริงๆนะคะ บางท่านเนี่ยเคยเป็นครอบครัวกันก็ต้องห่างเหิน มีปัญหาการห่างเหินต่อให้บางท่านไม่เคยเป็นครอบครัวกันอยู่ในความสัมพันธ์กักๆก็แน่นอนอยู่แล้วคุณรู้สึกได้อยู่แล้วว่า เขามีคนอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถมาชัดเจนกับคุณได้หรอกต่อไปนี้ทางใครทางมันต่างคนต่างเดินดีกว่านะคะก็ไม่ได้มานั่งมาฟูมไฟล์แล้วต่อไปนี้นะคะของชาวพิจิก เราเชื่อว่าคุณไม่ฟูมไฟล์เราเชื่อว่าคุณก็รู้สึกได้ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไรวันข้างหน้าเรายังมีโอกาสมีความหวังมีการเริ่มต้นใหม่ใหม่ๆที่ดีได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิตได้ตอนนี้สิ่งสำคัญของคุณตอนนี้คุณโฟกัสแล้วล่ะนะคะโฟกัสความสำเร็จของตัวเองก่อนละนะคะเรื่องของความรักค่อยว่ากันนะคะค่อยว่ากันเป็นเรื่องรองไม่ใช่เรื่องใหญ่ในชีวิตนะคะของชาวพิจิก ทีนี้มาดูค่ะว่าฝั่งเขานะคะ โอ้ไปแล้วค่ะ นะคะไปเริ่มต้นอะไรใดๆก็ตามที่มันบ่งบอกถึงความสุขของเขาโดยที่เขาไม่คิดจะเคลียร์ปัญหากับคุณเพราะเขารู้สึกว่าปัญหาเขากับคุณเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่ระหว่างสองคนอ่ะมันเคลียร์กันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นการจบกันแบบปุบปับด้วยทั้งสองคนเลยนะคะตรงนี้ นะแล้วเขาก็คาดหวังว่าการที่เขาไปเริ่มต้นใหม่อ่ะมันจะนำพาความสุข มันจะนำพาความสบายใจมันจะนำพาในเรื่องของ ความรับผิดชอบใดๆต่างๆที่มันไม่มีนะคะความรับผิดชอบที่ต้องมานั่งเยอะหรือต้องมานั่งแบบว่ากักนู่นกักนี่อันนั้นนะคะนั่นคือแนวโน้มของเขาค่ะ ชีวิตของเขาตอนนี้หรืออนาคตอันใกล้เป็นไปได้ด้วยดีไหมเรามองว่าชีวิตของเขาอนาคตอันใกล้นี้หรือแนวโน้มของเขานะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างนะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาปรารถนามีบางสิ่งบางอย่างที่เขามุ่งมั่นด้วยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความรักอย่างเดียวด้วยนะคะเป็นเรื่องของใช้ความพยายามค่ะความพยายามกับความสัมพันธ์ของเขานะคะ ไปในเรื่องของผลประโยชน์ มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่ถ้าระหว่างเขากับคุณแล้วก็เขาก็พูดออกมาเองแหละว่า ก็ความรักมันวนลูปอยู่ที่เดิมก็เรื่องอะไรเราจะต้องมานั่งใช้ความพยายามต่อกันล่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ต้องมานั่งใช้ความพยายามต่อกันสู้มีทางเลือกใหม่สู้ไปมีความรักกับคนอื่น หรือไปมีใจชอบพอคนอื่นหรือไปเลือกเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นอันนั้นมันก็เป็นความสบายใจของเขานะคะเรามองว่าเขาเลือกเนี่ยเพราะความสุขของเขาแล้วก็เพราะความสบายใจของเขาด้วย นะคะเขาเป็นคนที่ไม่ได้มาทนมาเขาเรียกว่าอะไรมาทนอึดอัดทนทุกข์มากมายนักเพราะคนคนนี้นะคะเรามองว่าคนคนนี้ความรักอะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้ามันจืดจางเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ต่อให้การเลือกเริ่มต้นใหม่ของเขาจะเป็นรักใหม่ หรือ กลับไปหาแฟนเก่ากิ๊กเก่าก็แล้วแต่ คนโสดพิจิกเนี่ยนะคะพิจิกเป็นคนพิถีพิถันมากเลยเป็นคนช่างเลือกมากเลยต้องเลือกแบบสไตล์แบบ perfect ด้วยแล้วต้องเลือกสไตล์แบบว่าชีวิตที่ว่า ทั้งหน้าที่การงานทั้งการเงินนะคะต้องเหมาะสมกับคุณด้วยชาวโสดนะคะนี่คือชาวโสดพิจิกจริงๆค่ะนะคะใครก็ตามที่คุณจะตัดสินใจเป็นแฟนนั้นน่ะคนคนนั้นต้องโปรไฟล์ดีอีกต่างหากนะคะชาวพิจิก โอเค ทำให้คุณจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยยากจังเลยกว่าจะหาเจอคนคนแบบนั้นรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตอ่ะมันค่อนข้างจะโอกาสน้อยนะคะค่อนข้างจะโอกาสน้อยเพราะว่าคุณเลือกนะคะคุณเลือกทั้งสเปคคุณเลือกทั้งโปรไฟล์นะคะอารมณ์ของคุณช่วงนี้จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูค่ะว่ามีไหมนะคะมีไหมชาวพิจิกโอ้ช่างเลือกจริงๆค่ะเลือกจนตัวเองอ่ะเลือกแล้วเลือกอีกดีกว่าเลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่มีสักทีหนึ่งอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะหรือเลือกแล้วเลือกอีกเลือกจนตัวเองว่าเวลาวัยของคุณผ่านมาเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้อะอารมณ์ของคุณก็จะประมาณแบบนี้นะคะของชาวพิจิกและอีกอย่างนะคะในกรณีบางท่านน่ะนะบางท่านจะเลือกเริ่มต้นกับใครใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่า ไม่ได้รีบร้อน คุณอาจจะเคยมีปัญหาความรักมาแล้วก็ได้นะคะคุณจะไม่ได้รีบร้อนแน่นอน ปัจจุบันค่ะวันข้างหน้านะคะวันข้างหน้าก็ฟ้องมาว่าวันข้างหน้านะคะไม่ได้รีบด่วนมากมายนักเท่าที่เห็นเลยนะคะวันข้างหน้าคุณจะมีโอกาสได้พบใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกได้ว่าพอคุณเห็นแล้วหรือคุณรู้แล้วหรือคุณส่องแล้วหรืออะไรแล้วก็ตามคนคนนี้ก็น่าจะตรงตามปกบ้างนะคะตรงทั้งสเปค ตรงทั้งเหมาะสมคู่ควรหมายถึงอะไรหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้พบเจอคนใหม่ที่ อาจจะมีเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะมีเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์ชาวพิจิกจะมีโชคด้วยนะคะ ชาวพิจิกจะมีโชคด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็หมายถึงว่าคุณกำลังจะได้พบรักคนที่เหมาะสมแล้วก็ที่คู่ควรแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณในเวลาอันรวดเร็วมากนักนะคะตรงนี้ไม่ได้รวดเร็วมากนักหรือกว่าจะตัดสินใจที่ชัดเจนก็ไม่ใช่เวลารวดเร็วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะชาวพิจิกอะเป็นสไตล์แบบว่า กว่าจะชัวร์ คุณต้องชัดเจนในตัวเองก่อนว่าคนนี้เหมาะสมกับคุณคู่ควรกับคุณนะคะ แต่เราก็มองว่ารักใหม่มานะคะ ไม่ช้าไม่นานค่ะแต่ก็ไม่ได้รวดเร็วทันใจมากนักคุณกำลังจะได้ใครเข้ามาจีบคุณแล้วล่ะซึ่งบ่งบอกได้ว่าความรักครั้งนี้ความรักต่อไปนี้นะคะที่จะเริ่มต้นเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นความรักที่ก็น่าจะมีอะไรชัดเจนเป็นแฟนกันนะคะ มาดูค่ะว่าเขาคนนั้นของชาวพิจิกจะเป็นไงบ้าง โอ้ตัวเองเจอกันตอนไปเที่ยวไหมอ่ะ ฮะคุณกับเขานี่เจอกันเวลาไปเที่ยวหรือไปไหนหรือเปล่า เขารู้สึกได้อะว่าพอ อารมณ์ของเขาเหมือนกับว่าห่างเหินความรักมานะคะอารมณ์ของเขาเหมือนคนห่างเหินความรักเลยแล้วพอได้มาเจอคุณเนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับว่า มันเป็นอะไรที่มันมาปลุกไฟในตัวเขาก็ได้อารมณ์ก็เฮ้ยฉันอยากจะเริ่มต้นละลองอีกสักครั้งหนึ่งในความรักนะคะ อยากจะเริ่มต้นมีรักอยากจะมีความสัมพันธ์ นะคะอยากจะมีรักที่ชัดเจนหรือหมายถึงว่าเป็นการหมายมั่นปั้นมือนะคะหมายมั่นปั้นมือที่ก็อยากจะ มีครอบครัวได้ไหมได้นะคะตรงนี้ เด่นๆก็คือคนนี้ล้างลาความรักมานะคะ ห่างเหินความรักมายาวมานาน เจอคุณนี่ทำให้รู้สึกว่าปลุกไฟในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งเลยอะนะหลังจากที่แบบว่าเขาปิดกั้นหัวใจของตัวเองก็ได้หรือหลังจากที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเปิดใจ นะคะเพราะที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ค่อยเจอคนที่ถูกใจเขาหรือ ไม่ได้เจอใครสักคนที่แบบว่า ทำให้เขารู้สึกแบบนี้นะคะการที่เขามาเจอคุณเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าหัวใจพองโตหรือถ้าไม่ใช่หัวใจพองโตก็ในลักษณะที่ว่าปลุก ไฟในตัวเขานะคะ เช่นกันกับคุณเลยค่ะ หลังจากที่ไม่เคยเปิดใจให้กับตัวเองเลยหลังจากที่ไม่ยอมจะเปิดใจให้กับใครง่ายๆมีผ่านมาก็คุยไปเรื่อยๆไม่ได้คาดหวังนะคะ ตรงนี้เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าต่อไปนี้คุณอาจจะต้องเริ่มเปิดใจแล้วนะคะ มีเรามองว่าทั้งคู่เลยแหละ มันมีอะไรที่ว่ามาปลุกไฟในตัวทั้งคู่เลยนะคะทั้งคู่ตรงกัน นะคะหรือตอนนี้คุณอาจจะลองริเริ่มอยากริเริ่มจากที่ไม่เคยเปิดใจก็อยากจะริเริ่มแล้ว อยากลองละนะคะอยากจะมีรักใหม่อีกสักครั้งหนึ่งละ นะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้นและรักใหม่ตรงนี้ก็น่าจะบ่งบอกได้ว่า มี โอกาสมากๆที่จะชัดเจนเป็นแฟนกัน นะคะของชาวพิจิก ค่ะโอ้ มาแล้ว ไม่ใช่แค่เป็นแฟน นะคะเรามองว่าใจสองคนตรงกันตรงที่ว่า ลองดูนะ อะไรจะเกิดก็ต้องลองละตรงนี้ใคร จากการริเริ่มจากการลองแรกๆอาจจะรู้สึกได้ว่ายังไม่ ค่อยคาดหวังแต่พอคบหาสมาคมนานๆไปเมื่อไหร่แล้วก็นะคะเขาก็ฟ้องมาว่าความรู้สึกตรงนี้มันจะเริ่มชัดเจนในตัวเองมากขึ้นนะคะและอาจจะหมายถึงว่าคุณนะคะน่าจะมีโอกาสมากๆนะคะในเรื่องของการอยากจะสร้างครอบครัวหรือมีโอกาสมากๆในเรื่องของความสำเร็จในความรักนะและคุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่ร่วมด้วยช่วยกันหรือมีการร่วมกันบางสิ่งบางอย่างนะคะมีการร่วมค่ะ ร่วมในเรื่องของอะไรเรื่องของอย่างอื่นนอกเหนือจากความรักอย่างอื่นที่มันตามมานะคะอาจจะมีเรื่องของการ ร่วมสร้างธุรกิจอะไรประมาณแบบนั้นได้นะคะของชาวพิจิกโอเค มาแล้วค่ะรักครั้งใหม่ นะคะตอบโจทย์มาเป็นอย่างดีว่าคุณน่าจะได้พบเจอแฟนแล้วล่ะนะคะมีโอกาสดีมากๆแล้วคนคนนี้ นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณได้คบกับเขาแล้ว นะคะมันมีความก้าวหน้าพอมีความก้าวหน้าคุณจะรู้สึกได้ว่ารักครั้งเนี้ยคุณจะไม่ปล่อยให้ลอยนวลคุณจะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปนะคุณจะทำทุกสิ่ง ทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้ความรักครั้งนี้มันมั่นคงทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักครั้งนี้เป็นความสุขซึ่งกันและกันนะคะนี่ก็คือคนโสดพิจิก คนโสดดีนะคะ มีรักนะคะ และในบางคนเนี่ยที่มีคุยกันอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเผลอๆจะได้มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ และก็เผลอๆช่วงนี้ชาวพิจิกคนที่มีคุยกันอยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางร่วมกันนะคะ การไปเที่ยวนู่นนี่นั่นสานสัมพันธ์กันนะคะให้มันแน่นแฟ้นมากกว่าเดิม จากการที่ไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับใครง่ายๆหรือไม่เปิดใจให้ใครเลยนะคะชาวพิจิกณวันนี้นะคะเขาฟ้องมาว่าอารมณ์ตัวตนของคุณคุณอาจจะเริ่มคิดได้ว่าลองสักครั้งหนึ่งค่ะเปิดใจแล้วคุณจะได้พบรักแล้ว นะคะรักตรงนี้ เป็นรักครั้งใหม่ที่อยากจะบอกว่าทั้งถูกสเปคด้วย และก็ทั้งโปรไฟล์ดีด้วยตามตรงตามปกที่คุณต้องการด้วยนะคะชาวพิจิกแล้วก็มีโอกาสมากๆที่จะประสบความสมหวังนะคะมีความสมหวังในเรื่องของความรักและในบางคนนะคะ ตามเกณฑ์ดวงชะตาเดิมด้วยก็อาจจะมีแนวโน้มนะคะที่อาจจะมีโอกาสได้การสร้างครอบครัวหรือสร้างความสำเร็จร่วมกันต่างๆนานานะคะของชาวพิจิกโอเคนี่ก็คือเรื่องราวความรักของพิจิกค่ะนะคะ15วันสั้นๆเองก็ขออวยพรนะคะให้ชาวพิจิก คนโสดนะคะพบโสดรู้สึกว่าทั้ง Lucky in กำลังจะ Lucky in Game นะคะแล้วก็ Lucky in Love นะคะคนโสดเผลอๆความรักครั้งนี้อาจจะได้เป็นความรักที่คุณอาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆหรือมี connect ใหม่ๆได้นะคะหรือพบรักมาจากการเดินทางได้การไปเที่ยวได้นะคะตรงนี้ก็ขออวยพรให้ชาวพิจิกมีความสุขมากๆนะคะใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปพิเศษช่วงนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ใครที่ กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks ให้นะคะช่วงนี้ ใกล้ปลายปีแล้วใครที่อยากจะเริ่มต้นหรืออยากจะทำอะไรช่วงนี้เป็นโอกาสของชาวพิจิกมากๆเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะอยู่ในตำแหน่งลาภะด้วยและได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะคะได้ตำแหน่งมหาจักรใครจะเริ่มอะไรต้องรีบเริ่มต้องรีบสร้างปัญหาไม่เป็นไรนะคะคุณสามารถเริ่มคุณสามารถเอาชนะอุปสรรคได้อยู่แล้วในการเริ่มต้นอยากจะทำอะไรนะคะขอเอาใจช่วยชาวพิจิกมากๆนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวพิจิกมีความสุขมีความสำเร็จในชีวิตและที่สำคัญเรื่องของความรักคนโสดจะโชคดีนะคะกำลังจะได้พบเจอคู่นะคะตรงนี้ไม่ใช่แค่ว่า ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะเรามองว่าชาวพิจิกหลังจากที่คุณไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับใครง่ายๆตอนนี้น่าจะถึงเวลาที่คุณต้องเปิดใจแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ